สวัสดีครับ เอฟ ซี น้าตี๋มีดเดินป่าออนทัวร์ครับ วันนี้ครับมีมีดแรมโบ้รุ่นฮีโร่ครับ ตัวนี้ขายดีมากๆครับ แล้วก็ใช้งานดีจริงๆนะครับ มาทีไรหมดตลอดเลยนะครับ ก็วันนี้มีชุดใหม่มาถึงแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับที่เพื่อนๆเห็นเลยครับ สวยงามมากครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็ก ห้า ซี อาร์ สิบห้า ครับ เป็นเหล็กต้านสนิมครับ มาในแนวขัดขาวกึ่งเงาเนี่ยครับ สวยงามมากครับ เนียนเลยนะครับ ผิวเนียน จะไม่ค่อยมีรอยเส้นเท่าไหร่นะครับ เก็บกระดาษทรายเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบเลยนะครับเนี่ย สวยงามมากครับ เงานะ มีดพร้อมซองใส่มีดครับ เป็นซองแข็งซอง เอ บี เอส นะครับ เป็นพลาสติกอย่างดีนะครับ แข็งมากแล้วก็ลายเป็นลายลวดลายเคปลาด้วยครับ มีดพร้อมซองอยู่ที่ราคา เจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองครับ เจ็ดร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ มา มาดูเดี๋ยวมาดูสเปคของใบมีดกันครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ทุกเล่มขนาดเท่ากัน นี่สวยงามมากครับแลมโบความยาวของใบมีดวัดนะครับ อยู่ที่ แปด แปดจุดแปด นิ้วครับ แปดจุดแปด นิ้ว ส่วนที่กว้างที่สุดครับ ตัวนี้อยู่ที่ สอง นิ้ว ส่วนตรงปลายก็อยู่ที่ สอง นิ้ว อ่า กว้าง สอง นิ้ว สันมีดหนา หก มิลครับ นี่ดูจากสายตานี่รู้เลยครับ วัดบ่อย หก มิล มาแบบฟูลแท้งหรือด้ามประกบนี่ครับ เห็นไหมครับ เป็นเหล็กชิ้นเดียวกันนะครับ ฟูลแท้งหรือด้ามประกบ มีรูร้อยเชือกตรงนี้ให้ อ่า แล้วก็ยึดนะครับ ยึดน็อตหรือยึดหมุดนะครับ เป็นน็อตดอกจันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ตัวเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าด้ามจะหลุดหรือว่าด้ามจะถอดนะครับเนี่ย โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวเลยทีเดียว ส่วนวัสดุของด้ามจับก็เป็น เอ บี เอส นะครับ อ่า เป็นด้าม เอ บี เอส ไม่ยืด ไม่หดนะครับ ตกก็ไม่แตกนะครับ เพราะมันเป็นพลาสติกอย่างดีเลยนะครับ นี่ พลาสติกแข็งนะ แต่มันไม่ได้แข็งแบบ มันแข็งแบบนิ่มๆนะนี่ และมีดนอกนะครับ ส่วนมากเขาจะทำท้ายด้าม ทำท้ายด้ามให้มันมีเหล็กโผล่ตัวนี้เพื่อเอาไว้ทุบนะ ทุบของแข็งได้ ถ้าเราไม่ทำเหล็กโผล่นะ เวลามันทำเท่ากับด้าม เวลาเราทุบแรงๆนะ ตรงนี้อาจจะเป็นรอยได้นะ เนี่ย ด้ามอาจจะเป็นรอยได้ เดี๋ยวจับด้านขวาให้ดู โอ้ มุมนี้ก็สวยมากครับ ใช้งานง่าย ดูแลรักษาง่าย เพราะเป็นเหล็กต้านสนิมครับ ถูกมากนะ เจ็ดร้อย บาท ได้ซอง ซองอย่างดีเลยครับดูครับนี่มาดู ดูซองครับนี่ดูลายครับเห็นไหมครับ ลายเป็นลายเคปลา สวยงามมาก วิธีเปิด ตัว ล็อกเข็มขัดนะครับวิธีเปิดคือกดตรงนี้ลงนะ นี่ เห็นไหมครับ กดตรงนี้ลง แล้วก็บีบยกขึ้น นี่เท่านี้เอง มีเพื่อนๆถามมาว่า ตัวแท่งเนี่ยมีไว้ทำไมนะ ตัวแท่งมีไว้ปรับระดับครับเห็นรูตรงนี้ไหมครับด้านหลังนี่ ถ้าเข็มขัดเพื่อนๆเล็กแล้วก็ขยับแท่งตัวนี้ขึ้นมาชิดๆหน่อย แต่ถ้าเข็มขัดใหญ่ก็ขยับแท่งตัวนี้มาไว้ด้านล่างนี้เลยนะเพื่อให้ใส่เข็มขัดได้ เห็นไหมครับสวยงามนะครับแล้วตัวนี้ครับถ้าตัวนี้หักนะไม่มีปัญหานะครับตัวนี้หักไม่มีปัญหา นะครับ เนี่ยเพราะมันล็อกตัวนี้ได้เนี่ยกดลงไปแท็บเห็นไหมครับเนี่ยล็อกล็อกได้ละแบบนี้ล็อกได้ละ นะ นี่ แต่ถ้ามันมีปัญหาจริงๆเป็นเปลี่ยนได้ครับตัวนี้ไม่กี่ตังเองนะครับตัวนี้ครับขันน็อตออก เห็นไหมครับ แน่นหนาเลยนะครับซองครับดูด้านหลัง สวยงามมากๆ นี่ราคาแค่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆสนใจก็ทักทายมาได้เลยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับน้าตี๋ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ